สวัสดีครับผมสนครับจากเพจสาระสนเทรดนะครับวันนี้ผมก็จั่วหัวเรื่องไว้ว่าเหรียญที่มีโอกาสพุ่งยับรับปี 2022 นะครับเดี๋ยวมาดูกันว่ามีเหรียญอะไรบ้างนะครับเกณฑ์ที่ผมจะคัดมาเนี่ยก็คือเหรียญที่ยังไม่ได้วิ่งไปไกลมากแล้วก็เป็นเหรียญที่ลงมาจากจุดที่เขาลงมาเนี่ยค่อนข้างเยอะเพราะนั้นถ้ามันลงมาเยอะมันก็มีโอกาสที่กลับไปได้เยอะเหมือนกันนะครับแต่ว่าก่อนที่จะไปดูโพยกันเรามาดูกันก่อนว่า BTC ซึ่งเป็นเหรียญหลักเนี่ย ทำ structure เป็นยังไงบ้างนะครับ คือจริงๆผมโพสต์เข้าไปในเพจแล้วแหละว่า BTC เนี่ย ทำภาพที่ดีขึ้นมากนะครับก็คือจากจุดที่เขา ทำ high ตรงนี้นะครับ all time high แล้วก็ร่วงลงมาสร้างโซนตรงนี้ตรงประมาณ 60,000 นะครับ ถึงประมาณ 56,000 57,000 อย่างเงี้ยฮะ แล้วก็หลุดลงมาเล่นอีกโซนหนึ่งแต่ว่าทุบลงมาไกลเลยนะครับลงไปแตะ 40,000 แล้วก็เด้งกลับขึ้นมา sideway อยู่เนี่ยสักพักหนึ่งนะครับแต่ตรงนี้เราสังเกตอะไรนะครับอย่างแรกนะครับ คือตั้งแต่ BTC ทุบลงมาเนี่ยบน time frame ในระดับ 4 ชั่วโมงถึง 6 ชั่วโมงเนี่ย BTC ไม่เคยกลับไปยืนบนโมเมนตัม ที่มีแรงเหวี่ยงสูงขึ้นได้เลยนะครับก็คือตั้งแต่เนี่ยฮะ all time high นะครับแล้วเหวี่ยงลง เหวี่ยงลงเวลาเหวี่ยงขึ้นเนี่ยไม่เคยเกิน RSI ในระดับที่ 50 เลยเราจะสังเกตเห็นว่า ลักษณะแบบนี้คือไม่มีแรงนะครับไม่มีแรงที่จะต้านขึ้นเลยนะครับก็คือมันเหวี่ยงลงปุ๊บพอขึ้นสะสมกำลังแล้วก็ลงลงลงอย่างเดียวนะครับลงแบบมีแรงลงแต่ว่าไม่มีแรงขึ้นแต่ว่าสังเกตอะไรคือ4 ชั่วโมง 6 ชั่วโมง 12 ชั่วโมงเริ่มมีแรงกลับมาเริ่มมีแรง buy กลับมานะครับและนี่ฮะช่วง 2-3 วันที่ผ่านมา BTC มีแรงแล้วก็มีแรงเหวี่ยงขึ้นไปในระดับ overbought ได้แล้วนะครับเนี่ยฮะขึ้นไปแตะ overbought แล้วก็เหวี่ยงขึ้นนะครับ จุดนี้เป็นจุดที่น่าสนใจมากก็คือมีแรงกลับมานะครับผมดูใน 12 ชั่วโมงเห็นไหมฮะ เหวี่ยงเกินในระดับที่ 50% ขึ้นไปนะครับเหวี่ยงเกินในระดับ 50% ขึ้นไปตรงนี้นะครับ เห็นไหมฮะมีแรงเหวี่ยงขึ้นไป 4 ชั่วโมง 6 ชั่วโมง 12 ชั่วโมงมีแรงเหวี่ยงขึ้นไปในระดับที่เริ่มมีแรงกลับเข้ามาแล้วนะครับอย่างที่ 2 ก็คือนะครับ BTC มีการสร้าง structure ของราคาที่น่าสนใจคือเราสังเกตเห็นอะไรครับเห็นจุดที่เป็น low นะครับสร้างฐาน low ที่ชัดเจนแต่ BTC มีการสร้าง structure ที่มีการ ยก low นะครับ ยก high นะครับจากจุดตรงนี้นะครับ และจุดนี้ก็เป็นจุดที่เป็น break of structure นะครับก็คือเนี่ยฮะเห็นไหมฮะ มัน break ขึ้นไปแล้วก็ทำ higher high ได้นะครับจุดนี้น่าสนใจมากนะครับ คือในลักษณะที่ทำ higher high ได้เนี่ยตรงเนี้ย มันทำให้เรา เห็น มีแรงกลับขึ้นมานะครับ กลับขึ้นไปยืนอยู่ในโซนบนของกรอบนี้นะครับ ทีเนี้ยจุดที่เราต้องเฝ้าสังเกตก็คือ1โอเคมันหลุด trend line ตรงนี้ไม่เป็นไรนะครับ แต่จุดที่มันไม่ควรจะหลุดก็คือ low ตรงนี้ก็คือ lower low นะครับ ถ้ามันลงมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ มีการเบี่ยงลงตรงนี้ฮะ ก็คือจุดที่ไม่ควรจะหลุดก็คือที่ 48,000นะฮะ แล้วตรงนี้ก็จะเป็น demand zone ด้วย ถ้าลงมาก็จะเป็นจุดรับที่มันจะเด้งขึ้นไปนะครับ ถ้าไม่หลุดจุดนี้นะครับ ราคา ไม่หลุดพรวดลงมาอย่างนี้นะครับ BTC มีลุ้นโอกาสที่ตรงนี้จะสร้างฐานสร้างกำลังเพื่อจะขึ้นนะครับ เพื่อจะกลับตัวขึ้น แต่จุดที่ 2 ที่อยากให้สังเกตก็คือจุดตรงนี้ จุด breakout กับ 10 นะครับ ตรงนี้เป็นโซนบนสุดของกรอบแล้ว ก็คือที่ 52,000นะครับ มัน break กรอบตรงนี้ขึ้นมาได้นะครับ แล้วก็สร้าง higher low higher low ขึ้นมาเรื่อยๆ แล้วก็สร้าง higher high ด้วย ทีเนี้ย ตรงนี้จะเป็นจุดที่น่าสนใจ ถ้า BTC สามารถทะลุตรงนี้ขึ้นไปได้นะครับ ทะลุที่ 52,000 ขึ้นไปได้ มันจะส่งผลในภาพใหญ่นะครับ ซึ่งเราจะมองเป็นลักษณะของการกลับตัวได้เลยนะครับ เป็นลักษณะแบบนั้นนะครับ แล้วเรามาดูส่วนอื่นๆประกอบกันนะครับ จากการที่ BTC ทำฐานอยู่ตรงนี้ตั้งแต่ 30,000 แล้วก็ขึ้นไป all time high ในระดับที่ 69,000 นะครับ เรามองแค่ง่ายๆว่าจุดที่ BTC ย่อลงมาเนี่ยในระดับเท่าไหร่นะครับ ผมวัดจับจาก low to high นะครับ ผมจับ low to high ที่ประมาณ 29,000 28,000 ปลายๆเนี่ยฮะปุ๊บขึ้นไปที่ all time high ลงมาเสร็จปุ๊บเราจะได้ตรงนี้นะครับ เราจะได้ตรงนี้ 61.8 นะครับ จริงๆมันเกินแหละ มันเกิน 61.8 เพราะว่าอะไรครับมันมีเส้น wick ลงมาตรงนี้ 61.8 มันอยู่ที่ระดับ 44,000 นะครับ แล้วก็เด้งกลับขึ้นไป นั่นแปลว่าราคามีการลงถึง 61.8 แล้วนะครับ ประมาณอย่างนั้น ซึ่งจะเป็นจุดเด้งที่น่าสนใจนะครับ แล้วจุดที่มันลงมา 61.8 จุดที่มันจะเด้งกลับคือประมาณเท่าไหร่ อ่ะ เรามาวัดกันนะครับ ปุ๊บ จุดที่ราคามีการเด้งกลับเนี่ย แน่นอนจุดแรกเราต้องดูก็คือ wave ที่ใกล้ที่สุดก็คือ 38.2 นะครับ ผมจับ high to low เพื่อวัด retracement กลับนะครับ ประมาณนั้น ผมวัดมาถึงไส้ wick ตรงนี้เลยนะครับ จุดที่ราคาลงมาทำต่ำสุดนะครับ ตรงนี้จาก high ลงมา low ตรงนี้นะครับ ตอนนี้ราคาอยู่ที่ ในระดับยังไม่เกิน 30%ที่เด้งขึ้นไปนะครับ ถ้ามัน break Fibonacci 38.2 ได้เนี่ย เลเวลต่อไปเรารู้กันอยู่แล้วนะครับ เลเวลต่อไปคือ 61.8 นั่นเองนะครับ ราคาเนี่ยมีโอกาสขึ้นไปตรงนี้อย่างน้อย 50%ถึง 61.8 นะครับ ประมาณตรงนี้นะครับ แน่นอนถ้ามันเบรก52,000ขึ้นไม่ได้ มันจะขึ้นไประดับ 55,000 ถึง 58,500 ได้เลยนะครับ ก็คืออาจจะขึ้นไปบนกรอบโซนนี้นะครับในระดับกรอบโซนนี้ แล้วเราจะมองว่ามีโอกาสที่จะกลับเป็นภาพขาขึ้นในระยะใกล้ระยะกลางอีกครั้งหนึ่งนะครับ เราไปดูตรงนี้นะครับ จุดที่สังเกตก็คือ 1 อย่างแรก ราคาเหวี่ยงขึ้น time break of structure ขึ้นไปนะครับ จุดที่ 2 ก็คือเวลามันเหวี่ยงลงมันไม่ทำ lower low นะครับ มันไม่หลุด low ตรงนี้ที่มันเหวี่ยงขึ้นมา นั่นแปลว่ามันทำ higher low higher low ขึ้นมา ขออีกอย่างหนึ่งก็คือทำ higher high break ตรงนี้ขึ้นไปเป็น higher high นะครับ เรามองว่าจุดเนี้ยเป็นจุดที่สำคัญมาก ๆ ถ้า break ขึ้นไปมีโอกาสขึ้นเป็นตรงนี้นะครับ เป็นลักษณะแบบนี้ โอเค ตัวแม่เป็นอย่างนี้ ทีนี้เราไปดูโพยกันว่า ตัวที่น่าสนใจที่ยังมีโอกาสขึ้นได้แรงๆ บวกยับรับปีใหม่เนี่ยตัวไหนบ้างนะครับ โอเคครับ เราไปดูตัวแรกกันเลยนะครับ ตัวที่ผมเคยพูดถึงไปแล้วตัวนี้ก็คือ ADA นะครับ ADA เนี่ยผมเคยพูดถึงไปแล้วเมื่อคลิปก่อนว่าตรงจุดเนี่ยเป็นจุดที่น่าซื้อมาก ๆ ที่ราคาระดับ 1.2 เหรียญถึง 0.9 เหรียญนะครับ จุดเนี้ยผมบอกเลยว่าเป็นจุดที่คุณต้องซื้อ ถ้าใครรอซื้อ ADA ต้องหวดอย่างน้อย 1 ไม้นะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าอย่างแรกคือ ผมจับจุดที่ต่ำที่สุดของกราฟก็คือกราฟแบบตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับ low to high นะครับ ตรงนี้คืออะไร ตรงนี้คือจุดที่ราคาลงมา 61.8 นะครับ เราเห็นชัดๆเลยว่าราคาลงมาจาก all time high เนี่ยลงมา 61.8 แล้วอะไร แล้วลงแบบพรวดมาก ก็คือลงไม่มีการเด้งแบบเห็นได้ชัดเลย ทีเนี้ยถ้ากราฟเป็นลักษณะแบบเนี้ยจุดที่น่าสนใจในการเด้งมากๆนะครับ ก็คือจุดที่เป็น 61.8 golden ratio นั่นเอง เพราะว่ากราฟมันไม่มีการแบบเห็นการเด้งชัดๆนะครับ จุดนี้จะเป็นจุดแรกที่น่าสนใจมากว่าราคาจะเด้งแบบชัดๆนะครับ ชัดๆขึ้นไปนะครับ โอเค จุดนี้อย่างที่ 1 อย่างที่ 2 ก็คือตรงนี้เป็น demand supply zone นะครับ จุดนี้เป็นจุดเนี่ยฮะ ราคาสามารถรับแล้วก็กลับเทรนสามารถ break กลับขึ้นไปตรงนี้ก็จะสร้างเป็น base ที่เป็น demand supply zone นะครับ เราเห็นชัดๆเลยว่ามันเป็นเนี่ยฮะ rally base rally ขึ้นไปในภาพใหญ่นะ ในภาพใหญ่ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ ตรงนี้ลงมาก็จะเป็น base นะครับ มีโอกาสที่จะรับแล้วเด้งกลับขึ้นไปนะครับ ทีเนี้ยจุดที่รับตรงนี้แล้วเด้งกลับเลเวลของการเด้งคือระดับไหนนะครับ โอเค ผมก็วัดจาก high to low นะครับ ประมาณนี้นะครับ สมมุติว่าตรงนี้เป็นจุดที่ราคา high ที่สุดนะครับ แล้วจับลงมาตรงสมมุติว่าตรงนี้เป็นจุดที่กลับตัวแล้วนะ สมมติว่าตรงนี้เป็นจุดที่ low ที่สุด เราซื้อได้ในระดับที่ 1.2 เหรียญอ่ะ เป้าของเราคือเท่าไหร่ เป้าของเราอย่างน้อย อย่างแรกเลยนะ ที่ต้องไปก็คือเป้านี้ 1.9 เหรียญนะครับ 1.9 เหรียญ เป้าที่ 2 ก็คือเป้านี้นะครับ 2.3 2.34 นะครับ เป็นลักษณะแบบนั้น ตรงนี้ก็บอกเลยว่าที่จุดที่น่าสนใจก็คือ ราคามีโอกาสเด้งกลับขึ้นไปเนี่ยฮะ ในระดับที่ 60% นะครับ ถ้าเราซื้อตรง 1.2 เหรียญได้นะครับ ต้องพูดอย่างนี้นะครับ หรือซื้อตรงนี้ก็ไม่ได้ห่างไปเท่าไหร่นะครับ เรารอลักษณะ time frame ย่อยๆ ในระดับ 1 ชั่วโมง 30 นาทีย่อลงมาแล้วพักฐาน แล้วก็ยังเห็นเป็น structure ของการขึ้นอยู่ สร้าง higher low สร้าง higher high เป็นลักษณะแบบนั้น คล้ายๆ BTC ที่ผมบอกไปนะครับ เราก็หาจุดซื้อแบบนั้นได้นะครับ แบบนี้ ถึงแม้ราคาตอนนี้วิ่งขึ้นมาแล้วนะครับ แต่ก็ไม่ได้ไปไกลมากนะครับ เป็นลักษณะแบบนั้น Target ก็คือประมาณ 1.89 เหรียญถึง 2.34 เหรียญนะครับ ซึ่งเกือบเกือบ 100%เลย ถ้าวิ่งถึง 61.8 เด้งกลับถึง 61.8 นะครับ อ่ะ ทีนี้เรามาดูในภาพย่อยของ ADA หน่อยหนึ่งนะครับ แน่นอนเราเห็น structure แบบชัดเจนนะครับ ADA สร้างกรอบตรงนี้นะครับ จริงๆ กรอบมันอยู่แค่นี้ แล้วมันก็ break ขึ้นมา แล้วก็จะมีกรอบด้านบนตรงนี้ด้วยนะครับ เป็นลักษณะแบบนี้ โอเค ทีเนี้ยจุดที่น่าสนใจก็คือถ้ามัน break ตรงนี้ได้นะครับ ตอนนี้มันทำ higher high higher low ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้นะครับ higher low higher low higher low ขึ้นมาเรื่อยๆ higher high ด้วยนะครับ เป็นลักษณะแบบนี้ แน่นอนใน 4 ชั่วโมง 6 ชั่วโมงเริ่มมีแรงเหวี่ยงในระดับสูงนะครับ ขึ้นมาตรงนี้ ลักษณะของการย่อตรงนี้นะครับ ถ้าย่อลงมาตรงนี้อ่ะบนระดับ 4 ชั่วโมง 6 ชั่วโมง 1 ชั่วโมง ถ้าย่อลงมาใน oversold แล้วไม่หลุดฐานตรงนี้นะครับ ไม่หลุดฐานตรงนี้น่าสนใจมาก ไม่หลุดฐานที่ประมาณ 1.3 เหรียญนะครับ ตรงเนี้ยที่เป็น base ตรงนี้นิดนึงนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่น่าสนใจ ถ้าลงมาในระดับนี้ ก็อาจจะเป็นจุด buy เพิ่มได้นะครับ เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ แต่ถ้ากราฟแบบแข็งแรงเลยแล้วไม่หลุดตรงนี้นะครับ ไม่หลุดที่ 1.38 เหรียญตรงนี้ แล้วลงมาแล้วเด้งกลับขึ้นไปเลยอย่างเงี้ย แล้วทำ break ตรงนี้ขึ้นไม่ได้เนี่ย ก็น่าสนใจว่าตรงนี้จะมีแรงที่ชัดเจนของการขึ้นมาก ก็จะมองเป็นภาพของการ bullish ขึ้นไม่ได้นะครับ เป็นลักษณะแบบนั้น แต่ว่าในภาพใหญ่ๆ ADA ไม่ได้มี divergence ชัดๆ ให้เราเห็นนะครับ ตรงนี้นะครับ อันนี้คือภาพย่อยของ ADA ครับ ก็มองเป็นลักษณะแบบนี้ครับ ADA เป็นจุดที่น่าสนใจมากๆนะครับ ตัวหนึ่ง นี่คือตัวแรกก็คือ ADA นะครับ ตัวที่ 2 ที่ผมอยากจะแนะนำก็คือ Polkadot นะครับ Polkadot เนี่ยต้องพูดว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างอ่อนแอกว่าตัวอื่นๆมากนะครับ High ตรงเนี้ยอยู่ที่ระดับ 55 เหรียญลงมาต่ำสุดเนี่ยประมาณ 23 เหรียญเลยลงมาเกือบครึ่งหนึ่ง 50%เลยนะครับ แต่จุดที่เราน่าสนใจก็คือโอเค ตรงนี้อาจจะไม่ได้ตกฟิโบนัชชีนะครับ เพราะว่ามันลงเยอะหลุดโซน 61.8 นะครับ ผมวัดจาก low to high นะครับ ลงมาในระดับเกิน 61.8 ไปนิดนึง คือลงมาในระดับที่เนี่ยฮะ หลุดฐานตรงนี้นะครับ แต่ว่ามันมี base ตรงนี้นิดนึงนะครับ แล้วลงมาตอนนี้มาอยู่ที่ base แล้วเด้งกลับนะครับ แล้วเด้งกลับนะครับ จุดที่เด้งกลับเนี่ยค่อนข้างน่าสนใจนะครับ เราไปดูใน time frame ที่ค่อนข้างใหญ่นิดนึงนะครับ time frame day เราจะเห็นอะไรไหมฮะ เห็นเป็น divergence เล็กๆนะครับ นี่นะฮะ ราคาลงมานะครับ แต่ว่า โมเมนตัมเริ่มมีการยกตัวตรงฐานตรงนี้ฮะ ถ้าเราดูบน time frame ย่อยๆ สัก 6 ชั่วโมง นะครับ เราจะเห็นชัดเลยว่าตรงนี้เป็น divergence นะครับ เห็นไหมฮะ มีการยกตัวตรงนี้ แต่ว่าราคาลงนะครับ ราคาลง ตรงนี้ราคาลง ทีนี้จุดปลายของ Polkadot เกิดอะไรขึ้น เกิด falling wedge นะครับ ก็คือ falling wedge เนี่ยส่วนใหญ่จะเกิดเป็นลักษณะของการบีบตัวของราคา ตรงปลายๆของการที่จะมีการกลับตัว ตรงนี้น่าสนใจก็คือทำ falling wedge ลงมาแล้วบีบนะครับ บีบนะครับ ราคา แล้วก็โมเมนตัมมีการยกขึ้นนะครับ นะครับ เป็น divergence นะครับ ตรงนี้เป็นจุดน่าสนใจมาก แล้ว break ตรงนี้ได้พุ่งเลยนะครับ นี่ฮะ ตอนนี้ Polkadot ก็อยู่ในระดับที่ 30 เหรียญ 31 เหรียญ ซึ่งน่าสนใจนะครับ แต่ว่าไม่ได้ซื้อตรงนี้นะครับ อาจจะต้องรอย่อแล้วซื้อนะครับ เป็นลักษณะแบบนั้น แต่ว่าผมมองว่าตรงนี้มีสิทธิ์ที่จะมีการกลับตัวแรงๆได้เลยนะครับ จุดที่ต้องเฝ้าระวังก็คือตรงนี้นะครับ ถ้าสามารถ break ตรงนี้ได้คล้ายๆเหมือนกันเลย คล้ายๆ ADA เลย คล้ายๆ BTC เลยนะครับ ถ้าสามารถ break ในระดับที่ 3.5 เหรียญขึ้นไม่ได้ตรงนี้ฮะ อีกนิดเดียวนะครับ Polkadot จะเป็นจุดมองของการกลับตัวได้เลยนะครับ ซึ่งภาพตรงนี้จะส่งผลในภาพใหญ่ด้วยนะครับ เพราะว่า time frame day ยังเหลือพื้นที่ให้วิ่งอีกเยอะเลยนะครับ ลงมา oversold นะครับ จะวิ่งกลับขึ้นไปในโซนแตะ overbought นะครับ เป็น1 swing ตรงนี้ครับ ยังเหลือพื้นที่อีกเยอะเลยนะครับ ทีนี้อ่ะเรามาดูกันว่า Polkadot เนี่ย ถ้าขึ้นเนี่ยขึ้นได้ในระดับที่ราคาเท่าไหร่โอเคนะครับ ขึ้นได้ในระดับนี้ผมจับวัดจาก high to low นะครับ สมมุติว่าตรงนี้เป็น low จุดที่ low ที่สุดไว้ก่อนนะ จุดแรกที่จะไปของ Polkadot นะครับ ก็คือราคาที่ 35.3 เหรียญนะครับ 35.3 เหรียญ แต่จุดที่น่าสนใจจริงๆ ก็คือนี่ฮะ จุดนี้ 42 เหรียญนะครับ ใครซื้อที่จุด low ได้ตรงนี้ ซึ่งเป็นจริงๆมันเห็นชัดเจนนะฮะตรงนี้ว่าจริงๆ ผมก็ซื้อแถวๆนี้ครับ ผมซื้อแถวๆนี้นะครับ คือน่าสนใจมากเพราะว่าเราเห็นเป็น divergence นะครับ เห็นเป็น falling wedge นะครับเห็นเป็นลักษณะของมันใบ้ว่าเรามันจะ กึ่งๆในการกลับตัวนะครับ แต่ต้องพูดว่าโมเมนตัมค่อนข้างต่ำนะครับ ตรงเนี้ยมันจะมองเป็นลักษณะของการซื้อเพื่อสะสมนะครับ เพื่อจะรอราคาระเบิดกลับขึ้นไปนะครับ แล้วจุดที่น่าสนใจตรงนี้คืออะไร เบรกตรงนี้ขึ้นไม่ได้ไปยืนเหนือเส้น เส้น MA 200 วันนะครับ ซึ่งมันก็จะมองกลับเป็นเทรนขาขึ้นได้นะครับ ตรงนี้นะครับ โอเค ผมลองวัดดู ถ้าผมซื้อจะตนในระดับ 23.5 เหรียญเนี่ยฮะ ตรงนี้ผมจะกำไรเท่าไหร่นะครับ 50% แล้วนะครับ ถ้าขึ้นไประดับ 42 เหรียญ 43 เหรียญได้ ผมกำไรประมาณ 80% เลยนะครับ ถ้าซื้อได้ตรงจุด low แถวๆนี้นะครับ อาจจะไม่ใช่สัก 23 เหรียญก็ได้ อาจจะสัก 24 25 เหรียญ ตรงโซนเนี่ยจริงๆ เป็นจุดที่ซื้อ accumulation นะครับ เพราะว่าเราเห็นสัญญาณบางอย่างในการกลับตัวนะครับ ซื้อ 1 ไม้เพื่อสะสมเป็นลักษณะแบบนั้นนะครับ แต่ว่าตรงนี้โอเค เรามาดูกันว่า Polkadot จะซื้อยังไงนะครับ ต้องพูดว่ามันค่อนข้างยากนิดนึง เพราะมันทำกราฟมัน bullish ขึ้นไปแล้วเนอะจุดที่จะสามารถรอซื้อได้นะก็คืออาจจะมีการย่อตัวตรงนี้ผมไม่รู้ว่าโมเมนตัมตรงนี้จะลงมาต่ำขนาดไหนเนอะแต่ว่ามันมี base ตรงนี้อยู่ มันมี base ที่ราคาประมาณ 28 เหรียญถึงประมาณ 26.8 เหรียญตรงนี้ฮะ ตรงเนี้ยถ้าต้องพูดว่าจริงๆจริงๆจะให้ดีไม่ควรหลุด 28 เหรียญดีกว่าประมาณนั้น ถ้าราคามีการลงมาแบบนี้นะครับ แล้วตรงนี้ฮะเป็นจุด oversold แล้วราคาลงมาแบบนี้นะครับ ตรงนี้เป็นจุดซื้อนะครับ ตรงนี้เป็นจุดซื้อ เพราะว่าตรงนี้เป็น demand zone นะครับ มีโอกาสเด้งกลับขึ้นมาแบบนี้ได้เลยนะครับ เรามองเป็นย่อยๆแบบนี้นะครับ เป็นลักษณะแบบนี้สำหรับ Polkadot นะครับโพยตัวสุดท้ายก็คือนะครับ Elrond นะครับ ตัวนี้นะครับ โอเคทำไมผมถึงสนใจ Elrond จริงๆ ผมไปกาวตัวนี้มาจากช่องของยูทูบเบอร์ท่านอื่นนะ ก็มีคนพูดถึงตัวนี้มากนะครับ เราสังเกตเห็นอะไร คือราคามันลงมาค่อนข้างเยอะมากจากจุดที่มันทำ all time high นะครับ แต่ว่าต้องพูดว่าตัวเนี้ยมันเป็นตัวที่ขึ้นจากจุด low ขึ้นไปเยอะมากๆนะครับ ขึ้นจากอันนี้ฮะ แค่ประมาณปลายปีที่แล้วนะครับ ขึ้นจากระดับ 7-8 เหรียญขึ้นไป 500 เหรียญ โอ้โห ทีเนี้ยผมวัดยังไงอ่ะ ผมวัดจาก low สุดเลย to high นะครับ ราคาลงมาที่ระดับที่เป็น 61.8 นะครับ อ่ะเราจะนับ wave ก็ได้ตรงนี้เป็น 1 2 เป็นลักษณะแบบนั้น หรือทำ wave 3 แล้วตรงนี้ลงมาเป็น wave 4 ก็ได้นะครับ แต่ว่าตรงนี้เห็นไหมฮะ มันยังปิ่มๆอยู่ในหัวนี้นะครับ แล้วตรงนี้ก็เป็น demand zone นะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งคือลง 61.8 นะครับ 61.8 บวก demand zone มันน่าสนใจอยู่แล้วนะครับ จุดนี้เป็นจุดรับเห็นไหมฮะปุ๊บ แล้วก็ลง 61.8 นะครับ สร้างกรอบไว้ ตัวนี้ยังไม่ได้วิ่งไปไหนนะ Elrond ยังวิ่งไม่ไกลนะครับ ตัวนี้ยังค่อนข้างน่าสนใจ ยังมีช่องให้ซื้อในระดับที่ราคาวิ่งไม่ไกลอยู่นะครับ จุดที่ราคาลงมาแตะเส้น MA 200 ด้วยเป็นจุดรับตรงนี้โอ้โหทุกอย่าง perfect มากนะครับ จุดเนี้ยลงมาแตะครั้งหนึ่งขึ้นไป แล้วลงมาแตะอีกครั้งหนึ่งมีจุดให้ซื้อตรงนี้นะครับ ที่ราคา 225 นะครับ ประมาณ 225 226 ตรงนี้เป็นจุดที่น่าซื้อมาก แล้วราคายังวิ่งอยู่ในกรอบไปไม่ไกลนะครับ จริงๆ ตรงนี้ยังซื้อได้อยู่นะครับ 225 240 ตรงนี้ยังน่าสนใจนะครับ ถ้าใครจะขี้เหนียวหน่อยรอมันย่อในระดับเนี้ย 30 นาที 1 ชั่วโมงรอมันย่อลงมาอีกนิดนึงนะครับระดับนี้ฮะ ซื้อได้นะครับ ซื้อได้นะครับ ราคายังไม่ไปไกลมากนะครับ ถ้า BTC ขึ้นแม่ขึ้นตัวนี้ก็น่าสนใจว่ายังวิ่งไม่ไกลมากนะครับ ทีนี้โอเค จุดเราเห็นแล้วจุดรับลงมา มี demand supply zone มี 61.8 นะครับ มี MA 200 มา save มันนะครับ ตอนนี้ยังอยู่ในกรอบรอที่มันจะเบรกแต่ว่าตัวนี้เบรกไม่ง่ายนะครับ เพราะว่ากรอบที่มันสร้างไว้ high ตรงนี้เห็นไหมฮะ ค่อนข้างสูงนะ ค่อนข้างที่ประมาณ 343 เหรียญนะครับ แต่ว่าเห็นไหมฮะ ราคาลงมาแบบนี้คือไม่มีแรงเลยนะฮะ ขึ้นไปแบบขึ้นไปแล้วก็ลงมาที่เดิมแบบไม่มีแรงนะครับ ราคาย่ำอยู่ตรงนี้นะครับ แต่ว่าราคาย่ำตรงเนี้ย ทุกอย่างมันประกอบกันนะครับ ถ้าราคาไม่หลุดตรงนี้ไม่หลุดตรงจุดเดิม 222 225 เหรียญลงไปนะครับ ตรงนี้ยังถือว่าโอเคยังน่าสนใจอยู่นะครับ แล้วรอให้ราคาเบรกขึ้นไปแบบนี้ คือจริงๆ มันจะต้องสร้างฐานแบบอย่างเงี้ยก่อนนะครับ ขึ้นไปแบบนี้ขึ้นไปแบบนี้ แล้วก็ไปลุ้นตรงนี้ว่ามันจะเบรกได้ไหมเป็นลักษณะแบบนี้ ถ้ามันเบรกได้เนี่ย คือกราฟมันค่อนข้างชันนะครับ ตัวเนี้ย ถ้าจะเบรกได้ก็ต้องมีแรงไหลกลับขึ้นไปแบบนี้ แล้วถ้ามันเบรกมันจะอาจจะชนแป๊บหนึ่งแล้วก็สะสมกำลังแล้วก็เบรกขึ้นไปแบบนี้นะครับ แบบนี้ ถ้าเป็นลักษณะแบบนี้น่าสนใจนะครับ ก็ทีนี้โอเค เรามาดูเป้ากันนะครับว่าเป้าใหญ่ ๆ ของเอลลอนแล้วจริงๆเนี่ย ถ้าตรงนี้เป็นจุดรับจริง แล้วมันกลับตัวกลับไปได้จริงๆเนี่ยจะขึ้นไปตรงไหนนะครับ โอเค ผมวัดเหมือนเดิมจาก high to low ย้อนกลับขึ้นไปนะครับ จุดที่ควรจะต้องขึ้นไป มันใกล้เคียงมากก็คือ 38.2 ก็ เป็นจุดหัวของอันนี้เลยนะครับ เป็นจุดหัวของอันนี้เลย นะครับ ที่ราคา 350 เหรียญ แล้วถ้าราคามันเบรกตรงนี้ขึ้นไม่ได้ล่ะ น่าสนใจว่ามันจะขึ้นไปตรงนี้ก็คือ 61.8 นะครับ ที่ราคา 420 เหรียญนะครับ ทีนี้เรามาวัดกัน โอเค ผมวัดราคาณตอนนี้เลยที่ราคาประมาณ 250 กว่าๆ200 ไม่เกิน 260 เนี่ย จากตรงนี้ขึ้นไปตรงนี้ 33% นะครับ ถ้าเด้งขึ้นไป 61.8 แน่นอน 60% นะครับ ตัวนี้ยังไปไม่ไกลยังมีโอกาสซื้อนะครับเอลลอน โอเคครับ นี่คือโพยผมที่ ผมคิดว่า เป็นตัวที่เทคนิคยังมีโอกาสซื้ออยู่ แต่เราต้องเข้าใจว่าตัวแบบนี้ คือ 1 มันลงมาเยอะกว่าตัวอื่นนะครับโซนบางตัวเนี่ยมันยืนต่ำกว่า MA 200 มันเป็นภาพของเทรนขาลง เราซื้อสะสมเพื่อหวังมันจะให้มันขึ้นไปนะครับ ต้องเรียกว่าตรงนี้เป็น accumulation phase นะครับ ก็คือซื้อเพื่อสะสมนะครับ ถ้ามันลงเราต้องวางแผนว่ามันลงแล้วเรายังไงต่อ ลงทุนลักษณะแบบไหน เราลงทุนระยะยาวไหม ถ้าลงทุนระยะยาวเราอาจจะแบ่งไม้ซื้อตรงนี้ 1 ไม้ลงไปแล้วก็ซื้อเพิ่มไปหาจุดซื้อเพิ่มข้างล่าง หรือ ถ้าเราเล่นสั้นนะครับ ตรงนี้เป็นจุดซื้อของเราโอเค แต่เราไม่รู้ว่าจะขึ้นมาไหร่นะครับ ถ้าหลุดของเราเราอาจจะคัดก็ได้นะฮะ ตรงนี้ก็ต้องแล้วแต่ว่าแต่ละท่านเนี่ยมีแผนไม่เหมือนกัน มีการลงทุนที่ไม่เหมือนกัน มีระยะการลงทุนที่ไม่เหมือนกันนะครับ แต่ว่าตัวพวกนี้คือเป็นตัวที่ผมคิดว่ามันมีโอกาสขึ้นแล้วก็ขึ้นแรง เวลามันขึ้นแรงเราก็บวกแรงนะครับ ก็วันนี้เดี๋ยวผมไปก่อนนะครับ ก็เจอกันครับสำหรับปีหน้านะครับ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีครับ รับปีใหม่ทุกท่านครับ Happy New Year ครับ สวัสดีครับ